อ่าอ่าอ่าโอเค อ่ะนี่โก วิทยุเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ววะ
เออ
มันฟังได้จริงเหรอวะ
นี่ก็เชื่อใจเขาหน่อยดิเตะ
เออว่าแต่ไม่ใช่อ้วนมันเป็นอะไรหรอมันซ่อมแปลกๆมัน
เดี๋ยวนี่โกเชื่อใจฉันสิว่าฉันเนี่ยซ่อมวิทยุตลอด ในรถเนี่ยติดตลอด
เอออ้วนว่ามันอ้วนมันหน้าตาแปลกๆนะ
เออเออนี่นี่บอกไปเยอะเนี่ย
จะบอกว่าฉันไม่น่าไว้ใจงั้นสิ
ไว้ใจพี่แต่ของมันรั่วเป็นอย่างเงี้ย
เออมันเหมือนกันแหละ
อืม อ่ะเดี๋ยวว่าไปให้เจ๊กูกันเจ๊น่าจะชอบ
โอเคโอเคโกเจอกัน
เออ กูโดนแดดวะ
นี่ เป็นไง พี่เอตังมากลมกลมแหละ ลองแปะด้วยพันห้า
เออเออเดี๋ยวพี่ พันห้า ต้องต้องไปดูเงินเนี่ยนะเดี๋ยวต้องพันห้า
เอ้า โก ค่าอะไรสองร้อย
เอานี่เหลือ
ค่าเสียเวลาพันสาม ได้
โอ้โห พี่เร็วสุดใจของจริง
ที่จะถือว่าเป็นคำชม
เออห้าร้อย
ฮะ ค่าอะไรวะ
อ่ะปิดปรัก
มึงนี่ก็พอกันนะเนี่ย
อืม
ถือว่าเป็นคำชมนะครับ
อืม
เออแสดงว่า เราก็อาจจะต้องทำแผลให้อาหงเนี่ยซื้อมาหลอกเองถูกไหม
เออนอกจากเสียจะให้หนูเนี่ยซื้อสั่งซื้องอแล้วเนี่ยซื้อโซ่สร้อยกุญแจมือมาด้วยไหม
โอ้โห
แต่โอ้
อ่าคุณหงฮะอืมก็ซาดิสไป เป็นหนึ่งนะแค่งอกมันก็กลัวหัวหดแล้วครับผม
อ่าเวนเวนอ่าจะให้จะให้ทำยังไงนะฉัน ลืมแล้ว
โอ้ยนี่ก็ลืมง่ายจังเลยคุณบาสก็ให้เสียเสือเนี่ยไปซอยแล้วก็ให้อ่าพี่บาสเนี่ยจับล็อกเอาเลยแล้วกัน
อ๋อ
เป็นความคิดที่ดีนะคะเนี่ย
ยังยัง ยังจะเห็นดีเห็นงามอีก
แล้วแล้วแล้วมึงมีความคิดอะไรที่ดีกว่านี้ไหม
เรื่องแค่นี้ ไม่มี
ก็แค่นั้นนี่ก็หึงไม่เข้าเรื่อง
อ่าเนี่ยแล้วก็เอาง้อเนี่ยใส่หน้ามันเลย
โอ้โห
เออ
ก็ประมาณนั้นแหละทุกคน เนี่ยตัวตัวเจ๊หงเนี่ยจะได้สั่งมาเลยร้อยกิโล
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห ขอโทษ ขอโทษนะคะ เอ่อ เก็บเงินใครอ่ะ
ก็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 พวกคุณไง
อ้าว
โอ้โอ้ยน่าจะเอาแค่ครึ่งโลก็พอแล้วอย่าหิวมาเลย
เราจะเริ่มแผนการเราเลยดีไหมล่ะ
งั้นเดี๋ยวหงเนี่ยไปซื้อเงาะก่อนเลยนะ
นี่ฉันรู้แล้วนะไปซื้อมาสิมันรออะไรล่ะ รอใครตัดริบบิ้นเลยไง
นี่นี่ถ้าแผนสำเร็จอ่ะฉันจะได้กลับมาขายที่ตลาดใช่ไหม
ใครบอกเจ๊หง
เนี่ย
เจ๊
อะไรอะไรของแกฮะประสบ
ยังไงเจ๊ก็ไม่ได้ใช้งอกนั่นหรอก
ทำไมอ่ะ
เธอไม่ได้ไปต่อ เก็บเป๋าออกจากบ้านเปิดเทอมไปเลยค่ะ ไป
ไปเป็นดาวอะไรล่ะ ทำไมอ่ะฉันก็จ่ายค่าเช่าเป็นรายเดือนรายเดือนไปนะนะประสบทำไมนายทำกับเราอย่างเงี้ยฮะ
ก็จะทำผิดกฎนี่ ออกไปเลย
กูถามจริงนะ มึงขายโฉนดที่ให้เสี่ยเสริมจริงๆใช่ไหม
กูไม่ได้ขาย
แล้วกูถามเลยทำไมมึงทำกับเจ๊หงแบบนี้
เอาก็เจ๊ทำผิดกฎนะ
โอ้โหไปหนึ่งนะ ทำผิดกฎใช่ไหม ดูดูไปเนี่ยมึงเนี่ยแหละที่เป็นตัวแหกกฎ
ไม่ต้องเถียงนะครับ ผมมีกรรมสิทธิ์เป็นผู้ดูแลซอย ถือว่าคำสั่งผมถือเป็นที่สิ้นสุด เจ๊หงเชิญย้ายออกครับ
เอ้า
นี่ประสบ นี่มึงเปลี่ยนพวกจริงแล้วเหรอเนี่ย
เรื่องราวเริ่มเข้มข้นแล้วนะครับ เมื่อจุดอ่อนของเสี่ยเสือนั่นก็คือเงาะนั่นเอง ชาวซอยและชาวอู่ก็เลยจะวางแผนเพื่อไล่เสี่ยเสริม แต่ก็งานเข้าจริงๆจังๆแล้วแหละครับ เพราะประสบก็ดันไล่หงผู้ที่จะร่วมแผนการนี้ด้วย คราวนี้ชาวซอยและชาวอู่จะทำอย่างไรต่อไปกับซอยและประสบคงต้องติดตามกันต่อในสัปดาห์หน้านะครับ ส่วนช่วงหน้าเราไปสนุกกับเกมของเรากันต่อเลยดีกว่าครับ
จาระบี
ที่เธอ
ที่เธอ สวัสดีครับผมมาแล้ว
เจอกันเช่นเคยเจอกันเช่นเคย
สวัสดีครับ
อยู่กันครบถ้วนหน้าถ้วนตานะครับต้อนรับแขกรับเชิญของเราครับเจเชียนลาโด
เอ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มามาทุกครั้งนะฮะประประทับใจเรื่องการแต่งตัวของเจทุกครั้ง
ซึ่งเธอไม่รู้นะครับผมว่าเวลาไลฟ์นะครับเราไม่ได้ตัดภาพ
เออก่อนที่จะก่อนที่จะอะไร
ฮะ
อยากจะบอกเหลือเกิน
ว่า
การมาเลยการการมาจาระบีที่เธอเนี่ยไม่ใช่เรื่องธรรมดานะจะบอกให้การเตรียมตัวเนี่ย
ทำไมฮะ
อ๋อเตรียมมายังไง
มามาเตรียมตัวได้สี่โมง
อืม
มาเตรียมตัวเนี่ยโอ้ในผมเมยในอะไรใส่วิกเอ้ยเนี่ย
เออ
ปาเข้าไปเกือบสามชั่วโมงอะคิดเอาแล้วกัน
เอาเอาแค่เซ็ตผมนะฮะอ่าสเปรย์นี่เราหมดเป็นโหลนะฮะ
เจ๊คนเดียวเหรอ
คือคือทีแรกเนี่ยจะใส่สเปรย์เซ็ตผมให้แข็งนะฮะปรากฏว่าสเปรย์เราหมดถ้าเราเลยเอาสเปรย์กาวมาฉีดแทน
นะ
อ่ากูว่าหนังหัว
เจอพาเว
กูว่าหนังหัวเขาตอบ
อ่าเจ๊
เจ๊เองนะ
เจ๊เขาขอโทษวันนี้ก็เดี๋ยวมาหมุนวงล้อกันเดี๋ยวดูว่าใครจะขึ้นสไลเดอร์ตอนนี้เจ๊อยู่ในสไลเดอร์ฝั่งหนึ่ง
ครับ
อีกฝั่ง
อยู่ฝั่งหนึ่งแน่นอน
อีกฝั่งหนึ่ง
แต่อีกฝั่งเนี่ย
เออ
เออใครจะไปอยู่
เป็นใครเนี่ย
เพราะอะไรเหมือนหมุนวงล้อเหมือนเดิม แต่เราให้ดูอ่ะเนี่ยมีหน้าทุกคนนะครับ มีหน้าทุกคน แต่ว่าเราจะมีเครื่องหมาย question mark มีสองสีด้วย
สองสีนะฮะสีน้ำเงินสีทองถ้าลงสีน้ำเงินนะครับเจ๊จะสามารถเลือกชาวซอยขึ้นไปบนสไลเดอร์ได้หนึ่งคนนะเฉพาะชาวซอยนะก็คือเลือกอาโกนะฮะก็คือทีเนาะเลือกประสบนะฮะเซอร์เลือกอาจานัทก็ได้นะพี่นัทของเราหรือจะเลือกเป็น
ไม่ต้องเลือก
เสียเสือก็ได้นะฮะเสียเสริมตายหาไปแล้วนะครับเพราะนั้นก็เลยต้องเอาเสียเสือมาแทนนะครับก็
ใช่แล้ว
สัจจะของเราแล้ว
มันไปไม่กลับเลยฮะ
ไม่รู้นะไม่รู้แล้วแต่แล้วแต่ดวงก็แล้วแต่เลือกได้เจ๊เลือกได้แค่สี่คนนะถ้าลงสีเหมือนแต่ถ้าเลือกลงสีทองอายาสิทธิ์เลยเจ๊อยากจะเลือกใครก็ได้เลยที่อยู่ในวงล้อที่อยู่ในเวทีตอนนี้หรือถ้าเจ๊ไม่ถูกโฉลกคนเวทีคนในนี้ก็ได้นะครับ
อ๋อ
เออ
อยากเลือกใครก็ได้
ในเนี้ยใน
โอเค
ไม่เกี่ยวข้อง
ก่อน
ได้เลย
ก่อนจะหมุนวงล้อเนี่ยขอพูดนิดนึงนะก่อนที่หมุนวงล้อเนี่ย
ทำไมฮะ
ถ้าตกไปที่หน้าใครเนี่ยก็ถือว่าไม่เป็นไรถ้าตกสีน้ำเงินปั๊บชาวซอยเตรียมตัวรู้ไว้แต่ถ้าลงสีทองเมื่อไหร่แล้วก็จะจะส่งนางเชิญและหรือว่านางไฮยีน่าเนี่ยชดใช้กับสไลเดอร์
เฮ้ยเฮ้ยพี่ไปเล่พี่ไปเล่เขาแค้นพี่ส่วนตัว
เออเจ๊เจ๊บทเป็นแค่บท
หนึ่งสองสามไป
พอใจไม่รู้จะบอกหยุด
หยุด
หยุดแล้วไป
ใครอะ
ไปนะ
ไปเล่นไปกล้อง
ใครอะ
ใคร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 เฮ้ยเฮ้ยไอ้เดินมันกลางไอ้
จริง
มัน
กลางกลางอะไรอะมึงดู
จริง
ลากเส้นต่อดูลากเส้นต่อดูเนี่ยชี้หน้าพี่บาสเลยเนี่ย
เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวก่อนเออเอออ๋อมึงไม่ต้องลากเส้นเก่งไอเนี่ยมันลงล็อกมึงพอดีเพราะนั้นเป็นมึงครับ
พี่วัดพี่ก็บอก
คือ
พี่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 ก็บอกพี่สิว่าพี่ไม่นับพี่ไม่นับตรงไอ้ไอ้ลูกศรน่ะแต่พี่นับตรงแกนตรงนี้
ก็เก่งก็จะขึ้นไปในสไลเดอร์อีกฝั่งหนึ่งคู่กับเจ๊เดี๋ยวดูกันว่าใครจะลงไปคุยในน้ำนะครับ เดี๋ยวกลับมา
จ้าเธอ